สวัสดีค่ะทุกคนจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ปูได้รีวิว Chanel Lip Care ตัวนี้ไปนะคะ ปูก็จะมารวมทั้ง 5 ไอเทมนะคะ ที่ปูได้ใช้บำรุงริมฝีปากของปู แล้วก็เป็นตัวที่ชื่นชอบนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ชื่นชอบเนี่ยปูก็จะไม่ใช้ต่อนะคะ ปูก็จะคือจะมีบางตัวเนี่ยใช้แบบว่าใช้ไปไม่หมดด้วย แล้วปูก็ไม่ใช้แล้วปูรู้สึกว่ามันยังไม่อินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าทั้ง 5 ตัวที่นำมาเล่าเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบแล้วก็อินนะคะ แล้วก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เผื่อว่าใครที่อยากจะหาตัวช่วยบำรุงริมฝีปากนะคะ ยิ่งในตอนนี้นะคะ หน้าหนาวแล้วนะคะ ก็จะต้องการบำรุงมากกว่าเป็นพิเศษเลย เพราะว่าริมฝีปากเนี่ยมันก็จะได้รับผลกระทบจากความหนาว มันก็จะแห้งลอกเป็นขุยได้ง่ายใช่ไหมคะ ก็ขาดลิปบาล์มในการบำรุงไม่ได้เลยนะคะ ปูก็จะมาเล่าไปถึงทั้ง 5 ตัวนะคะ เผื่อว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาลิปบาล์มนะคะ ที่จะมาช่วยบำรุงริมฝีปากให้มีสุขภาพดีอิ่มเอิบนั่นเองค่ะ มาที่ตัวแรกนะคะก็จะเป็นของ Nuxe นะคะ Nuxe Very Rose นะคะ ที่เป็นกลิ่นที่หอมละมุนเหมือนแบบทาไปเหมือนได้กินขนมไปนะคะ เขาจะมีเป็นโน้ตที่เป็นวานิลาอ่อนๆด้วยค่ะ แต่ว่าถามว่าได้กลิ่นวานิลาจริงๆไหมนะคะ ก็คือไม่ได้แต่ว่าปูรู้สึกทุกครั้งที่เวลาได้ทาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่มีความหอมเหมือนขนมเหมือนแบบได้กินสตรอเบอรี่อะไรอ่อนๆเลยประมาณนี้ค่ะ คือแบบมันหอมแล้วก็เนื้อบาล์มเนี่ยมีความละมุนมากๆเลยเนี่ยค่ะปูก็ใช้มาเยอะประมาณนึงนะคะ ก็เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยปูรู้สึกว่ามันเนื้อมันนุ่มแล้วก็ทาไปก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ แล้วก็มีความหอมอ่อนๆ ซึ่งเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์มากๆเลย ถ้ามีความที่แบบได้กลิ่นหอมอ่อนๆไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบหอมละมุนดีมากๆเลย คือปูเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นตาในเรื่องของลิปของนุกที่เป็นกระปุกสีเหลืองๆนะคะ ที่เป็นน้ำผึ้งอันนั้นปูก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนกลับไทยเนี่ยปูเอาไปให้คุณแม่ใช้นะคะ ก็เลยเหลือนุกที่เป็นสีชมพูนะคะ ที่เป็น Very Rose ตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ชอบมากๆเลยใช้ดีงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็สนนราคาเนี่ยก็ไม่ถึงกับแพงมาก เพราะว่าก็จะอยู่ในราคาประมาณ 300 กว่าบาทอะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยู่ในฝรั่งเศสเนี่ยก็หาซื้อได้ในร้านขายยานะคะ ใช้ดีมากๆเลยของ Nuxe Very Rose ตัวนี้ แล้วก็กลิ่นที่มีความละมุนเหมือนขนมเลยค่ะ ทาไปแล้วนึกว่าได้กินขนมไปด้วยอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็มาที่ Nuxe ที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดอันนี้นะคะ ตัวนี้ออกใหม่ล่าสุดแล้วปูเห็นแพคเกจจิ้งนะคะ ปูก็เลยอยากได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ Nuxe เหมือนกันนะคะ ที่เป็น lip oil นะคะ ที่เขาจะมีความเป็นน้ำผึ้งนะคะ เมื่อเวลาทาที่ลงไปที่ริมฝีปากแล้วเนี่ย เหมือนได้จิบน้ำผึ้งตลอดเวลา เพราะว่าเขาก็จะเป็น Honey Lip Care นั่นเองค่ะ ที่จะเป็น lip oil นะคะ ที่จะช่วยบำรุงริมฝีปากที่ให้มีความชุ่มชื้นตลอดเวลานั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อที่แบบนุ่มๆนะคะ เป็นแบบ พอเปิดมาเนี่ยได้กลิ่นเลยที่เป็นน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ เป็นแบบน้ำผึ้งเลยแล้วก็ packaging เนี่ยสะดุดตาที่ตรงเปิดเนี่ยนะคะเขาจะให้ความเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นรังผึ้งนั่นเองค่ะเป็นดีไซน์นะคะสวยๆเก๋ๆที่เป็นของลุคที่เพิ่งออกมาล่าสุดนั่นเองค่ะที่เป็น lip oil นะคะที่ช่วยบำรุงริมฝีปากของเราค่ะอันนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณที่ 13-14 ยูโรอะไรประมาณนี้ค่ะก็หาซื้อได้ในร้านขายยาแล้วก็อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็หาซื้อได้ในร้านขายยานะคะถ้าใครอยู่ในฝรั่งเศสเป็นของ Avène Lip Butter นั่นเองค่ะที่จะให้การบำรุงริมฝีปากของเราเนี่ย มีความชุ่มชื้นเนี่ย 24 ชั่วโมงเลยนะคะเพราะว่าปูใช้มาอย่างต่อเนื่องมากๆก็ใช้ไปเยอะแล้วประมาณนึงนะคะเนี่ยค่ะอันนี้นะคะไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำหอมแต่ว่าในเนื้อของ butter ในเนื้อ balm เนี่ยมีความนุ่มแล้วก็ละมุนมากๆเลยแล้วก็ทาไปก็ได้ถึงความแบบความชุ่มชื้นที่ริมฝีปากได้ดีมากๆเลยตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ7หรือ8ยูโรอะไรประมาณนี้ค่ะก็เป็นอะไรที่หาซื้อได้ในร้านขายยานะคะแล้วก็ราคาก็ไม่ถึงกับแพงมากนั่นเองค่ะเดี๋ยวมาต่อกันอีก2ตัวค่ะ มาถึงอีก2ตัวปิดท้ายนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็น Dior Lip Glow นะคะ2ตัวที่ปูจะเล่าปิดท้ายนี่นะคะก็จ่ายแพงขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ได้การันตีด้วยคุณภาพแล้วก็ด้วยแบรนด์นั่นเองค่ะ Dior Lip Glow นะคะนี่เขาก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะสำหรับของ Dior นะคะเพราะว่าเขาจะให้ริมฝีปากที่ฉ่ำโกลนะคะตามชื่อเลยนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่โกลจริงๆค่ะเพราะว่านอกจากที่ริมฝีปากของเราจะชุ่มชื้นแล้วเนี่ยนะคะเขายังให้สีที่สวยงามแจ่มๆชมพูชมพูอ่อนๆด้วยค่ะแต่ว่าเขามีหลายสีอันนี้นะคะเป็นสีพิงค์ค่ะปูก็เลือกเป็นสีพิงค์แล้วก็ทุกครั้งที่ทาเนี่ยมีความรู้สึกว่าฟินมากๆเลยค่ะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับ Dior Lip Glow ตัวนี้นะคะแล้วก็ work มากๆเลยแล้วก็ ปูรู้สึกว่าเวลาทุกครั้งที่ทาเนี่ยมันแบบริมฝีปากเนี่ยมันนุ่มมันฉ่ำมัน glow มากๆเลยมันชุ่มชื้นและมันดีต่อริมฝีปากมากๆเลยค่ะคือสำหรับใครที่ไม่ชอบทาในเรื่องของลิปสีนะคะตัวนี้ก็ได้เหมือน2ชั้นเลยก็คือแบบได้ทั้งเป็นตัวที่เหมือนแบบบำรุงริมฝีปากไปด้วยแล้วก็ได้ทั้งริมฝีปากที่มีสีสันขึ้นมานิดนึงที่แบบว่าทำให้เป็นแบบมีความงดงามที่เรียวปากนิดนึงนะคะก็จะเป็นสีอ่อนๆนั่นเองค่ะแล้วก็เขาบอกกันว่านะคะลิปโกลนะคะเขาก็จะเปลี่ยนตามอุณหภูมิสภาพอากาศอะไรต่างๆด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็นั่นแหละก็จะเป็นอะไรที่ให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากของเราไปด้วยแล้วก็ดีงามมากๆเลยใช้แล้วก็ชอบติดใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความหอมอ่อนๆเหมือนมิ้นท์อะไรทำนองเนี่ยค่ะ มาที่ตัว Chanel ที่ปู่ก็ได้รีวิวไปแล้วนะคะ Chanel ของ เป็นที่เป็น lip care ตัวนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่นุ่มละมุนดีมากๆเลยสำหรับที่จะบำรุงริมฝีปากที่แห้งโดยเฉพาะเพราะว่าคือปูเป็นคนที่ขาดในเรื่องของการบำรุงริมฝีปากไม่ได้เพราะว่าริมฝีปากเนี่ยเป็นคนที่ริมฝีปากแห้งนะคะ คือถ้าเกิดไม่ได้ทาอะไรเลยเนี่ยมันจะลอกเป็นแผ่นแล้วก็ชอบจะเอามือไปแกะอะไรเงี้ยคะไปดึงอะไรเงี้ยคือแล้วก็มันก็จะทำให้เลือดออกมันก็จะไม่ดีใช่ไหมคะก็ปูก็จะพยายามทาพวกลิปบาล์ม lip care ตัวช่วยที่นำมาเล่าเนี่ยแหละค่ะทำให้ริมฝีปากเนี่ยได้ฟื้นฟูแล้วก็กลับมามีสุขภาพดีได้ความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะก็นั่นแหละอย่างที่ปูได้เล่าไปนะคะทั้ง5ตัวนะคะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะที่จะมาบำรุงริมฝีปากของเรานั่นเองค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้นะคะในเรื่องของการบำรุงนะคะก็จะเป็นอะไรที่ดีมากในเรื่องของการที่จะมีตัวช่วยดีๆนะคะในการบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูริมฝีปากของเราที่แห้งนะคะให้กลับมาชุ่มชื้นมีชีวิตชีวาแล้วก็สุขภาพดีนั่นเองค่ะก็ทั้ง5ตัวที่ปูได้เล่ามานะคะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะที่จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ยังหาตัวช่วยนะคะในการบำรุงนะคะก็2ตัวหลังที่ปูได้เล่าไปเนี่ยเป็นของ Dior นะคะแล้วก็เป็นของ Chanel เนี่ยก็จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะได้คุณภาพแล้วก็การันตีด้วยแบรนด์นะคะให้ปากชุ่มชื้นอย่างแน่นอนแล้วก็อีก3ตัวเนี่ยก็จะเป็นเวชสำอางนะคะที่อยู่ใน pharmacy ในฝรั่งเศสนะคะที่เราก็จะหาซื้อได้ในร้านขายยานั่นเองค่ะก็ให้ในการบำรุงริมฝีปากได้ดีด้วยเช่นกันนะคะก็ราคาน่ารักด้วยนะคะก็สำหรับใครที่ยังหาตัวช่วยไม่ได้นะคะก็ทั้ง5ตัวที่ปูนำมาเล่าเนี่ยแหละก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้ง5ตัวเลยค่ะที่จะมาช่วยบำรุงริมฝีปากของเราให้ชุ่มชื้นนะคะแล้วก็มีความฉ่ำๆวาวๆแล้วก็ดูสุขภาพดีนั่นเองค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ